จากราคาน้ำมันนะครับได้ก็ได้มีการยืนราคาได้ครับเหนือโซนประมาณ เจ็ดสิบสาม นะครับอ่าเจ็ดสิบสาม นะครับ ได้มา test นะครับ แล้วก็กดตัวลงนะครับ supply เล็กน้อยเนาะแต่จากตัวที่เขาส่งแรงขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาวัดกันครับว่าเขาติด Fibo โซนไหนนะครับ โดยเขานะครับ test Fibo โซนประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งอยู่ในโซนราคา หกสิบเก้าจุดห้าเก้าเจ็ด ถึง หกสิบเก้าจุดศูนย์เก้าห้า โดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการดันราคาขึ้นไปนะครับ มีการดันราคาขึ้นไปนะครับ test โซน supply ที่เรามองไว้ว่าเป็นแนวต้านเนาะก็โซนประมาณ เจ็ดสิบสาม นะครับ เจ็ดสิบสาม โดยประมาณนะครับ เป็นแท่งที่มี imbalance เขาส่งราคาลงมานะครับ ก่อนที่เขา break เนาะ break ตัวมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการ test โซนแนว Fibo แล้วก็ยืนยัน confirm ขาขึ้นอีกทีหนึ่งโดยการ test ในส่วนของ demand ของกรอบนี้นะครับ กรอบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ขึ้นเลยแล้วก็ดันราคาขึ้นไปนะครับ โดยแนวรับถัดไปนะครับ เราก็จะมองว่ามองจุดที่เขาส่งราคาขึ้นไปนั่นเองครับ ก็คือ หกสิบเก้าจุดเก้าแปดหก นะครับ ถัดมาก็ หกสิบเก้าจุดสอง นะครับ หกสิบเก้าจุดศูนย์สองห้า นะครับ โดยประมาณและแนวรับสุดท้ายนะครับที่เป็น demand ที่ส่งราคาขึ้นไปตั้งแต่ช่วงก่อนนะครับ สองสัปดาห์ก่อนเนาะ หกสิบแปดจุดสอง ครับ หากแนวต้านเนี้ยยืนราคาได้ครับ หากแนวต้าน เจ็ดสิบสาม นะครับ ยืนราคาได้นะครับ แนวโน้มครับจะดันราคาไปถึงโซน เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเลยครับก็ เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบหก โดยประมาณเลยนะครับ เจ็ดสิบหก ซึ่งเป็น supply กรอบด้านบนนี้นะครับ มุมมองของน้ำมันก็ประมาณนี้ครับ มีแนวโน้มที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ยังไงก็ bias ในการย่อ buy นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ